สวัสดีนะครับคุณผู้ฟังที่น่ารักของปริยวิทย์ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายวายเรื่อง อยากลืมกลับจำครับเป็นนิยายวายเรื่องสั้นที่มี15ตอนด้วยกันครับ อยากลืมกลับจำวันนี้เสนอเป็น part ที่8นะครับ เรามาติดตามลุ้นกันว่าเรื่องราวความรักและชีวิตของน้องนาเนียกับคุณกรภพจะลงเอยยังไง โปรดติดตาม ได้ในอยากลืมกลับจำ part 8ติดตามรับฟังกันได้แล้วครับ สั่งอาหาร ได้หรือยังครับเนีย คุณกรภพกระซิบถามที่ข้างหูของผมแผ่วเบา ในขณะที่มือ ก็จัดแต่งทรงผมให้กับผมไปด้วยไม่ได้หยุด ริมฝีปากหยักของเขาอมยิ้มนิดๆเขาถามแบบไม่มองหน้าผมเลยด้วยซ้ำ มีแค่ผมนี่แหละ ที่ไม่อาจละสายตาไปจากเขาได้เลย ทำไมโลกใบนี้ มันถึงไม่ยุติธรรมเลยสักนิด <laughs> ว่าไงครับ ผมไม่มีเวลามาก เลือกได้หรือยังครับเนี่ย แค่คำถามธรรมดาของเขา ก็ทำให้ผมแทบละลายแล้ว แล้วต่อจากนี้ไป ผมจะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองยังไงล่ะทีนี้ ท่านประธานครับ เดี๋ยวผมจะตั้งใจเลือกอาหารแล้ว ยังไงท่านประธานกลับไปนั่งที่เก้าอี้เถอะนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับผมทรงนี้ ผมก้มหน้าลงไปมองดูเมนูอาหารที่อยู่ในมือ อยู่อย่างนั้นเป็นนานสองนาน ถึงแม้ว่าจะเลือกอาหารไปแล้วแต่ก็ยัง ไม่เงยหน้าขึ้นไปอยู่ดี จนกระทั่ง ได้อาหารมาวางอยู่ตรงหน้า ก็ก้มหน้าก้มตากินอาหารในจานอย่างเงียบเชียบ ไม่อยากจะรู้ ว่าคุณจะหิวขนาดนี้ นี่ผมปล่อยให้พนักงานในบริษัท หิวโซขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ครับ ผม เป็นแค่พนักงานในบริษัทของคุณ เอ้ย พูดอะไรของมึงวะไอ้เนี่ย มึง พูดอะไรออกไป ขอโทษครับ เมื่อเห็นว่าอีกฝ่าย เงียบไปไม่ยอมตอบโต้ วงเล็บ ซึ่งถือว่าผิดปกติ ผมจึงตัดสินใจเงยหน้าขึ้นไป สบมองดวงหน้าหล่อคมของคนที่นั่งอยู่ตรงหน้า และก็พบว่าเขากำลัง จ้องมองผมอยู่เช่นกัน คำพูดของคุณเมื่อกี้นี้ ต้องการจะสื่ออะไรกับผม คำไหนเหรอครับ คำที่คุณต้องการตอกย้ำให้ผมรู้ ว่าคุณเป็นเพียงพนักงานในบริษัทของผมเท่านั้น มันคืออะไร ก็ จะตอกย้ำในสิ่งที่ผมรู้อยู่แล้วไปทำไม หรือมีความหมายอย่างอื่นซ่อนอยู่ ไม่มีความหมายอะไร ซ่อนอยู่เลยครับ คุณพบ ท่านประธานสั่งอาหารสิครับ จะเอาแต่นั่งมองผม มันไม่อิ่มหรอกนะครับ อาหารคาวหวานถูกเสิร์ฟมาวางเรียงราย จนเต็มโต๊ะไปหมด ผู้ชายหน้านิ่งคนนั้น ก็ทานอาหารน้อยมาก คง เป็นผมที่เสียดายมันทุกอย่าง ก็เลยต้องพยายามเขมือบมันให้หมด ก็ราคาอาหารมันแพงซะจน ผมต้องขยายลำไส้ให้ใหญ่ขึ้นโดยอัตโนมัติเลยทีเดียว คุณบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับผม เกือบลืมไปซะสนิทเลยครับ ก็เรื่องที่คุณจ่ายค่าอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม ให้ผมวันนั้นนะครับ วันนี้ด้วย นั่นไงล่ะ แล้วผมจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ จะชดใช้ยังไง หมดแล้วครับ เงินเดือนผมก็แค่นี้ คุณหมายถึง ผมให้เงินเดือนคุณน้อยเกินไปอย่างนั้นเหรอ คุณนาเนีย ไม่น้อยไม่น้อยไปเลยครับ ผมจะรีบเอาไปคืนให้เร็วที่สุดนะครับ คิดราคามาได้เลย ผมพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง รวมมื้อนี้ด้วยเลย เป็น เท่าไหร่แล้วครับ <laughs> ท่านประธานหัวเราะออกมา <laughs> แค่คำเดียว แล้วก็ตักอาหารเข้าปาก จากนั้น ก็ไม่พูดอะไรอีกเลย ท่านประธานครับ ผมจ่ายเป็น 2-3 งวดแบบแบ่งจ่ายได้ไหมครับ ไม่ได้ ใจร้ายจัง งั้น 40,000 ถ้วน รวมมื้อนี้ด้วย ได้ไหมครับ 47,300 บาท ไม่ขาดไม่เกิน โห ผมถึงกับพูดอะไรไม่ออก ได้แต่กลืนน้ำลายลงคอเหนียว นักธุรกิจก็คงอย่างนี้ ไม่งั้นจะประสบความสำเร็จได้ยังไง ถ้ามัวแต่ใจอ่อนยอมใครง่ายๆ เหมือนอย่างผม ผมควักเอา กระเป๋าสตางค์ออกมาจากกระเป๋าอย่างเชื่องช้า ไม่ใช่ว่าพกเงินสดไว้ในนั้นเป็นหมื่นๆหรอกนะ ที่ว่าเงินเก็บก็คือเงินเก็บที่อยู่ในบัตร ATM ต่างหาก ผมขอตัวไปกดเงินมาให้นะครับท่านประธาน ไม่ต้องไป เดี๋ยวผมออกให้ก่อน ให้ไปตอนนี้ เกิดถ้าคุณหนีผมไปผมจะทำยังไง ว่าแต่คุณ อิ่มแล้วใช่ไหม จะได้เช็คบิลเลย ผมอิ่มแล้วครับ แต่ อาหารมันยังไม่หมดเลย ผมเสียดายนะครับ ถ้างั้น ในระหว่างที่คุณเคลียร์อาหารพวกนี้ให้หมด ผมจะสั่งไวน์มาดื่มรอก็แล้วกันนะ เอ๋ เพิ่งทานอาหารเข้าไปนิดเดียวเอง ระวังจะเมาเอาได้นะครับ โอ้ ขอโทษที่ยุ่งไม่เข้าเรื่องนะครับท่านประธาน <laughs> น่ารำคาญจริง ขอโทษครับ ขอโทษนะครับ นี่ ลุกขึ้นทำไม นั่งลง ไวน์ที่สั่งไว้ได้แล้วครับ จากนั้นความเงียบงันก็บังเกิดขึ้นกับเราสองคน แล้วผมก็ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมองเขาอีกเลย จนกระทั่ง ผมยกขวดไวน์ของท่านประธานขึ้นมา ดื่ม ขออนุญาตนะครับ นาเนีย อย่า ผมยกขวดไวน์ของคุณกรภพขึ้นมากระดกเข้าไปในร่างกายหลายต่อหลายอึก หลังจากนั้น ก็ไม่มีความเงียบงันเกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว เพราะความเงียบมันทำให้อึดอัดนี่นา วงเล็บ พูดไม่หยุดเลยทีนี้ พบครับ คุณหล่อจังเลยนะครับ เมื่อกี้ คุณเรียกผมว่าอะไรนะ พบไง ชื่อคุณไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ หรือว่าไม่ใช่นะ ผมว่าเรากลับกันดีกว่า คุณเมามากแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ ผมยังไม่ได้ถามอะไรคุณเลย <laughs> คุณอยากถามอะไรผม แสดงว่า เรายังมีเรื่องอื่น ต้องคุยกันอีกอยู่ใช่ไหม ก็ใช่นี่สิ ไอพี่ดิวบอกว่า คุณแค่ต้องการจับผิดพวกรุ่นพี่ให้ได้คาหนังคาเขาเท่านั้น การที่คุณรีบขับรถออกไปที่ร้าน เพื่อไปหาผมนะ คุณไม่ได้พิศวาสอะไรในตัวผมเลยสักนิด พบครับ มันจริงหรือเปล่าครับ <coughs> ดนัยเขาก็พูดไปเรื่อย ก็พี่ดิวบอกว่า ผม ต้องเจียมเนื้อ เจียมตัว โอ้ นาเนีย นาเนีย เนียครับ หลับไปซะแล้ว จริงๆแล้วภาพตัดของผมมัน ค่อนข้างเลือนลานมากๆ จำไม่ได้แน่ชัดว่า มันตัดอยู่ที่ตรงไหน รู้แต่ว่าผมรู้สึกเหมือนตัวเบาหวิวคล้ายกับถูกอุ้ม ไปพักบนอกกว้าง ด้วยกล้ามแขนแกร่ง จากนั้น ก็ปวดหัวมาก ผะอืดผะอมขมคอสุดๆในตอนเช้า จะรอดไหมเนี่ยเรา ไอเนี่ย มึงไปนอนที่บ้านของท่านประธานมาอีกแล้วเหรอวะมึง อ๋อพี่ดิว พี่รู้ได้ไงอ่ะ กูรู้ก็แล้วกัน3 รอบแล้วนะมึงกูบอกว่าให้มึงเจียมเนื้อเจียมตัวซะบ้างทำไมถึงไม่ยอมฟังฮะ ก็ ผม เอ๊ะ รู้ได้ยังไงว่า3 รอบแล้ว กูรู้ จากข่าววงใน ข่าววงใน เออ ดีนะที่ยังไม่มีใครรู้ ไม่อย่างนั้น มึงได้ถูกบีบให้ออกจากงานแน่ๆบีบให้ออกจากงาน เลยเหรอ เออ ฟังนะเนี่ย อย่าเข้าใกล้ท่านประธานให้มากไปกว่านี้อีก เข้าใจใช่ไหม ว่ามัน เป็นไป ไม่ได้ โถพี่ ก็แค่ไปกินข้าวในฐานะเจ้านายกับลูกน้องเอง แน่ใจ มึงลองคิดดูดีๆนะ ว่าใช่ หรือแค่หลอกตัวเองว่าไม่ใช่ ก็ ทบทวน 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 พบครับ ผมตัวหนักไหม ไม่หนัก ตัวคุณนิดเดียวเอง แข็งแรง จังเลยนะครับพบ <coughs> เนี่ยครับ คุณพักผ่อนเถอะ ผม ก็จะไป พักผ่อนเหมือนกัน คุณกรภพวางร่างของผมลงบนเตียงอย่างเบามือ จนกระทั่งแผ่นหลังของผม สัมผัสพื้นเตียง ถึงได้รู้สึกว่า อีกฝ่ายตามขึ้นมาค่อมร่างของผมอยู่อย่างอ่อนโยน ริมฝีปากของเรา แทบจะ สัมผัสกันอยู่แล้ว ภพครับ ผมชอบริมฝีปากคุณจัง น่าจูบมากเลย ผมได้ยินเสียงเขาแจ๊ะปากหนึ่งที แต่เสียงนั้นดังลั่น ก่อนจะโน้มใบหน้าหล่อคมของเขา ลงมา ให้ใกล้ยิ่งกว่าเดิมขึ้นไปอีก น่าจูบมาก งั้นเหรอ จบจับจบจับจบจับ พระเจ้า มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ ต่อไปนี้ ผมขอสาบานว่าจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดไปจนตลอดชีวิตเลย คิดได้แล้ว เข่าของผมก็ทรุดลงไปนั่งกองอยู่กับพื้น ได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆว่า ทำแค่นั้นใช่ไหม ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือไปจากนั้น ใช่ไหมมึง ใช่ใช่ไหม แค่นั้นใช่ไหม ทบทวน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  ตายห่าแล้ว จำไม่ได้ อะ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ part ที่ 8 ของนิยายวายเรื่องอยากลืมกลับจำครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกหรือเปล่าครับ ปริยวิทย์ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจในการแต่งนิยายและก็ ขอบคุณที่ให้กำลังใจในการพากย์เสียงนะครับ ขอบคุณสำหรับคำชมครับปริยวิทย์ดีใจมากๆที่มีคนชื่นชอบในน้ำเสียงของปริยวิทย์นะครับ สัญญาว่าจะปรับปรุงและก็พัฒนาผลงานต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ